เมื่อคืน เกือบไม่รอดครับเพื่อนๆหลังจากกลับมาจากทำระบบน้ำให้ ทาง คีรีมาศนะครับ นอนฟังเสียงฝนประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครับ ก็สังหรณ์ใจอยู่แล้วครับเพื่อนๆว่า จะต้องเจอกับเหตุการณ์ นี้ในนาข้าวทั้งสองแปลงของเรา มันก็จริงๆครับเพื่อนๆก็คือเป็นทะเลสาบอย่างที่เพื่อนๆเห็นที่ขึ้นอินเสิร์ตให้เพื่อนๆดูเลย แล้วก็ต้นข้าว ที่อยู่สวนบนสุดนะครับ มันก็ จะประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆปิ่มท่วมสะดือประมาณนี้เลย ท่วมสะดือข้าวอย่างนี้เลยครับ แน่นอนครับ คนอย่างผมถ้ามีคลิปวิดีโอจะต้องมีสาระดีๆแทรกมาอยู่ในนั้นเสมอครับ เพื่อนๆครับต้นข้าวที่มันกำลัง ตอนนี้นะตอนนี้เอาพูดกันภาพที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยเดี๋ยวโคตรใกล้ๆทรงใบกว้างใช่ไหมครับแล้วเริ่มอ่อนเริ่มโค้งนะ นี่นะเพื่อนๆนะระวังให้ดีนะครับ ข้าวระยะนี้เนี่ยน้ำท่วมยอดไม่ได้นะเพื่อนๆนะ เนี่ย ระยะนี้เป็นเหมือนกันทุกแปลงไหมเหมือนกันทุกสายพันธุ์ไหมไม่ใช่ครับ มันจะเป็นเฉพาะในสภาพพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสารอาหาร ที่เราลองพื้นอยู่เดิมครับเพื่อนๆสำหรับบางท่านมันก็จะแคละจะแกนจะก็ว่ากันไปตามบริบทเนาะ แต่ของผมอ่ะมัน ก็อย่างว่าแหละเพื่อนๆเที่ยวละ200โลเที่ยวละ300โลเที่ยวละ200 300 400โล มันอัดไปอัดไปแล้วก็พ่นกูโคตรอัดนักๆแล้วก็ใส่น้ำมักเจ้าปวกน้ำมักปลาเข้าไปเยอะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ต้นข้าวใบโค้งเลยครับ เนี่ยเขียวใบเบ้อเร่อเลยใบยังใหญ่เลยครับใบข้าวอ่ะ เนี่ยใบมันบอกอยู่นะครับเพื่อนๆว่าตอนนี้รากทำงานสมบูรณ์แล้วตอนนี้รากรับสารอาหารทางดินเรียบร้อยแล้ว ครับ เม็ดนี่หมดความสำคัญแล้วตอนนี้นะ ที่นี่ จะให้เพื่อนๆ ดูเอาภาพรวมเนาะ คือหลายคนเนี่ยถามผมว่า อาจารย์ ไม่เห็น อาจารย์ทำคลิปวิดีโอว่า12วันใส่ปุ๋ย13วันใส่ปุ๋ย14วันใส่ปุ๋ยเพื่อนๆครับ ใจเย็นๆเพื่อนๆตั้งสติฟังค่อยๆฟังผม วันนี้ผมกำลังพาเพื่อนๆให้หลุดพ้นกับไอ้วังวนปุ๋ยเนี่ย เพื่อนๆยังจะดึงผมกลับถอยหลังกลับไปอีกเหรอครับเพื่อนๆผมกำลังดึงพวกคุณออกมาจากวังวนของทุนผูกขาดที่คุณไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงที่จะเรียกร้องที่จะอะไรสักอย่างก็เข่าเลยนะครับ ไม่โอเคเหรอครับ ผมว่ามันน่าจะโอเคกว่าไหมอ่ะถูกไหมอ่ะเนี่ยเรากำลังจะรีวิวสิ่งดีๆเรากำลังจะรีวิวแนวทางดีๆแบบนี้เนี่ยให้คุณเนี่ย ให้เข้าใจเนี่ยแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยที่ผมสัญญากับเพื่อนๆไว้ว่าผมจะ สอนวิธีการวิเคราะห์และคิด กับสภาพดินทุกปัญหาเรียนรู้พื้นฐานกับสภาพดินทุกปัญหาเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยผมจะค่อยๆทำไปแล้วผมจะค่อยๆตามรีเสิร์ชทุกแปลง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 ไป เข้าแปลงไหนก่อนจะพูดเรื่องอื่นผมจะ พูดเรื่องดินก่อนเลย เนี่ยครับเพื่อนๆสิ่งพวกเนี้ยมันดีนะครับมันดีย้ำเลยนะครับมันดี ทำไม อ่ะ เอางี้นะเพื่อนๆนะ สภาพใบแบบนี้นะเนี่ยสภาพใบแบบนี้นะ เนี่ยสภาพใบแบบนี้ ไอประโยคที่บอกว่าอาจารย์12วันแล้วทำเมื่อไรจะใส่ปุ๋ยตัดไปเลยครับเพื่อนๆตัดไปเลย นะตัดไปเลยยังไม่ต้องไปโฟกัสมันครับ รอดูว่าต้นข้าวเขาจะส่งสัญญาณขอเราเมื่อไหร่เราค่อยให้ อย่างนี้ประหยัดไหมครับเพื่อนๆประหยัดไหม ประหยัด อ้าวแล้วประหยัดอย่างนี้แล้วเพื่อนๆทำไมไม่ทำ มันลำบากมันเหนื่อยมันยุ่งยาก ขั้นตอนมันเยอะพิธีรีตองมากใครจะเล่นเป็นลิเกแบบแกได้ อ้าว แล้วใครจะรู้แล้ว ผมก็หมดหนทางที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆแล้วครับทั้งที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านคอนเทนต์ผมอะ เป้าหมายสำคัญของผมเลยก็คือต้องการให้ชาวนาระดับรากหญ้าที่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะเรียกร้องอะไรก็ขายได้เนี่ยหลุดพ้นก็ไอ้วังวนของปุ๋ยของยาของฮอร์โมนนะครับเพื่อนๆแล้วทำให้ขนาดนี้แล้วเป็นแนวทางเป็น guideline ให้ขนาดนี้แล้วเพื่อนๆยังไม่โอเคกับสิ่งที่ผมพยายามนำเสนอก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วครับที่เนี่ยนะ รากย้ายใจความสำคัญของ พืชนาตรงนี้ก็ทำได้ ก็ได้ทำหลายอย่างครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไถเปิดหน้าดินการมักดินนะฮะ การย่อยดินให้คลายตัวให้แตกตัวอย่างสมบูรณ์เนี่ยผมทำหลายเรื่องมากนะแปลงนี้นะ กูโคตก็ใสน้ำมักก็ใส แล้วก็ขี้หมูก็ใสเยอะนะครับ ผลมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆสิ่งที่ ไม่วิตกกังวลกับน้ำปัญหาที่น้ำปิ่มยอดเลยนะ ก็คือดีใจต้องที่ว่าเห็นข้าวมันสมบูรณ์โดยที่เราแบบไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องปุ๋ยเรื่องยากระตุ้นเรื่องฮอร์โมนแล้วเราก็ลดต้นทุนตรงทางตรงนั้นไปได้หลายเรื่อง มันก็ทำให้เรา save ต้นทุนตรงนั้นไปได้หลายเรื่อง ครับ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งครับเมื่อข้าวมันอยู่ในสภาพที่แข็งแรงเป็นทุนเนี่ยเพื่อนๆต่อให้มันมีปัญหานิดๆหน่อยๆที่ใบเนี่ย มีเพลี้ยไฟนะครับไม่ใช่ไม่มีนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่า ต้นข้าวมันมีความแข็งแรง มันเลยต้านทานได้ครับ มันก็เลยทำให้เราไม่ได้ไปโฟกัสมันนะถามว่ามีไหมเพลี้ยไฟมีนะครับแต่ไม่ได้เยอะเกินจนกว่า จนทำให้เราแบบ ร้อนรุ่มหรือร้อนรนหรือกระวนกระวายกับปัญหาที่เกิดขึ้น มันก็ต้องเจอบ่อยๆครับเพื่อนๆแล้วมันก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องศึกษาพฤติกรรมของปัญหาของโลก อะไรหลายๆเรื่องมันจะทำให้เราคุ้นชินแล้วก็เข้าใจบริบทแล้วก็บทบาทการเกิดการจบของมัน เนี่ยก็ข้าวมันแข็งแรงสภาพนี้แล้วครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปร้อนรนที่จะต้องรีบใส่ปุ๋ยไปร้อนรนที่จะต้องรีบฉีดฮอร์โมน มันก็ดีหลายๆเรื่องครับเพื่อนๆ แต่ ไอ้ที่แย่ที่สุดก็คือไอ้ที่ปิ่มน้ำที่อยู่ด้านท้ายนานู้นนะครับเนี่ย ด้านนู้นนะ อันนี้เดี๋ยวก็ไปเอาเครื่องครับมาสูบออก เพราะว่าใบข้าวเนี่ยมันเริ่มยืดตัวจาก ขี้หมูจากสารอาหารดีๆจากแท็กที่มันมีประโยชน์ในดินเยอะๆครับเพื่อนๆมันทำให้ ใบข้าวมันบางแล้วก็อ่อนแอ ไม่ใส่ปุ๋ยก็เหมือนใส่ปุ๋ยครับเพื่อนๆแล้วถ้าเราปล่อยไว้อะแล้วน้ำท่วมหลายๆวันโดยเฉพาะน้ำขุ่นนะครับข้าวจะเน่า นี่คือ สาระเล็กๆน้อยๆท้ายคลิปวิดีโอที่อยากจะบอกเพื่อนๆไว้ว่าเมื่อใบข้าวคุณเขียวโค้งแบใหญ่ อ่อนแล้วเนี่ยน้ำท่วมเน่านะครับเพื่อนๆโอเคเนาะ